การทดสอบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานพลังทำลายล้างสูงกับโดรนความเร็วสูงที่อันตรายนั้นถือเป็นหนึ่งในภารกิจที่มีความเสี่ยงและน่าตื่นเต้นที่สุดขององค์การพัฒนายุทโธปกรณ์สมัยใหม่ นักวิศวกรและผู้เชี่ยวชาญทางการทหารได้เตรียมการอย่างละเอียดเพื่อจำลองสถานการณ์การต่อสู้จริง โดยนำเอาโดรนที่ถูกออกแบบมาให้มีความเร็วสูง ความคล่องตัวเหนือชั้นและความสามารถในการหลบหลีกที่น่ากลัวมาทดสอบกับระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่ได้รับการขนานนามว่ามีอานุภาพรุนแรงที่สุดชนิดหนึ่ง การทดสอบนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อพิสูจน์พลังการโจมตีของขีปนาวุธ แต่ยังเป็นการวัดระดับการป้องกันของกองทัพในยุคที่ภัยคุกคามจากโดรนกำลังทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ เมื่อการทดสอบเริ่มต้นขึ้น โดรนได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็วมันบินด้วยความเร็วเกินกว่าที่เครื่องบินขับไล่ทั่วไปสามารถทำได้ และยังสามารถเปลี่ยนทิศทางอย่างฉับพลันเพื่อหลบการล็อกเป้าหมายของระบบเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ฝ่ายป้องกันจึงต้องอาศัยระบบตรวจจับที่มีความแม่นยำสูงและอัลกอริทึมการคำนวณเส้นทางแบบเรียลไทม์เพื่อติดตามและคาดการณ์เส้นทางบินของโดรน การปล่อยขีปนาวุธครั้งแรกเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที เสียงคำรามของเครื่องยิงสะท้อนก้องไปทั่วสนามทดสอบขีปนาวุธพุ่งทะยานออกไปด้วยแรงขับมหาศาล ทิ้งร่องรอยไฟสว่างเจิดจ้าไว้บนท้องฟ้า โดรนพยายามหลบเลี่ยงด้วยการทำมุมหักศอกเฉียบพลันและลดระดับลงอย่างรวดเร็ว แต่ขีปนาวุธถูกติดตั้งด้วยหัวนำวิถีอัจฉริยะที่สามารถปรับเส้นทางได้ทันทีตามการเคลื่อนไหวของเป้าหมาย ผลลัพธ์คือการไล่ล่าที่ดุเดือดและรวดเร็วเกินกว่าที่สายตาของมนุษย์จะตามทัน ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียดเพราะหากโดรนสามารถหลุดพ้นการโจมตีได้ ก็หมายความว่าระบบป้องกันจะต้องถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมดเพื่อรับมือกับภัยคุกคามรุ่นถัดไป หลังจากการไล่ล่าที่กินเวลาไม่นานนัก ขีปนาวุธสามารถพุ่งเข้าใกล้และทำลายโดรนกลางอากาศได้อย่างแม่นยำ ระเบิดสร้างลูกไฟขนาดใหญ่พุ่งสว่างบนท้องฟ้าก่อนที่เศษซากของโดรนจะร่วงลงมาสู่พื้นอย่างช้าๆ ความสำเร็จครั้งนี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของระบบอาวุธใหม่ แต่ยังสร้างความมั่นใจให้กับกองทัพว่าพวกเขามีเครื่องมือที่ทรงพลังเพียงพอที่จะรับมือกับเทคโนโลยีโดรนที่ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ นักวิจัยและเจ้าหน้าที่ระดับสูงต่างยืนยันว่าผลลัพธ์นี้เป็นเพียงก้าวแรกขององค์การพัฒนาที่ต่อเนื่องเพราะศัตรูเองก็ไม่หยุดยั้งในการสร้างโดรนที่รวดเร็ว ฉลาดและมีความสามารถในการโจมตีที่รุนแรงยิ่งกว่าเดิม ดังนั้นการทดสอบในครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนบทเรียนสำคัญที่ย้ำเตือนว่าการแข่งขันทางเทคโนโลยีทางทหารจะไม่มีวันหยุดนิ่ง และการมีขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่ทรงพลังย่อมเป็นหนึ่งในเกราะป้องกันประเทศที่จำเป็นที่สุดในศตวรรษปัจจุบัน